สวัสดีครับเพื่อนๆ แฟนๆ ชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมมาเป็นคลิปสั้นๆ แล้วกันนะครับ ก็ ผมจะมาบอกเทคนิค วิธีการรับของ อย่างหนึ่งที่มันไม่ได้บอกเรานะครับว่ารับได้นะ คือปกติอะ เข้าเกมมาเนี่ยถ้ามันมีของอะไรที่เรายังไม่ได้รับแล้วมันฟรีอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีจุด แดงๆบอกเราใช่ไหมอย่างเช่น เนี่ยไอตัวเนี่ยวิดีโอ เนี่ยนะดูตรงเมนูล่างซ้ายนี่นะครับเนี่ยปุ๊บเนี้ยกดเข้ามาเงี้ยมันเมื่อกี้มันมีจุดแดงๆใช่ไหม อ้าว โอเคเงี้ย คือผมยังไม่ได้รับนะคือตรงนี้มันกดไลค์ได้3ทีถูกไหมครับ ถ้ากด1ทีได้รับเงิน 30,000 อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้กดรับ เมื่อกี้มันก็จะมีจุด แดงๆโผล่ขึ้นมาถูกไหมครับว่าเรายังไม่ได้กดรับนะ ทีนี้มัน จะมีอยู่จุดหนึ่งที่ มันไม่ได้บอกเรา มันไม่ได้โชว์จุดแดงๆบอกเรา แต่ว่าเราสามารถรับได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตรงไหนนะก็คือ ให้เราแตกไอ้ตรงเมนูด้านขวานี้ออกมานะครับ ตรงนี้นะ แตกลงมานะครับ จะเจอกับไอ้ตรงกล่องแดงๆตรงเนี้ย Great Value Pack นะครับ กดไปเลย อันนี้มันจะเป็นร้านค้าที่เอาไว้ให้เราเอาเพชรไปซื้อนะครับ นี่ ก็ของฟรีเนี่ยมันจะอยู่แท็บที่2นี่นะครับ Hero Growth นะครับ อาจจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย เรายังไม่ได้รับนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นจุดแดงๆให้เรานะ อันเนี้ยก็คือใช้ศูนย์เพชรนะครับ เนี่ยกดรับได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น บัตร Ascent Hero นะครับ EXP 150 แล้วก็ ตัง 150K นะครับ ถ่ายรูปซะหน่อย นี่เนี่ย โอเค <laughs> โอเคครับ กดรับได้เลยนะครับ ก็ใช้ศูนย์เพชรก็คือฟรีนั่นเองนะครับ โอเค ของฟรีมาละ เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆออกมาให้ดูทุกวันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ